同学们好，สวัสดีค่ะเด็กๆ 今天来跟杨老师一起上美术课 วันนี้มาพบกับ杨老师ในรายวิชาศิลปะนะคะ 今天我们要上的内容是泰国民间艺术ค่ะสำหรับเนื้อหาที่เราซื้อจะสอนพวกเราในวันนี้นะคะ เรื่องศิลปะพื้นบ้านนะคะ 好，我们一起去看吧。泰国民间艺术有些什么呢？ค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าศิลปะพื้นบ้านมีอะไรกันบ้างนะคะ泰国民间艺术分为四部ค่ะ ศิลปะพื้นบ้านนะคะ จะแบ่งเป็น 4 ภาคใหญ่ๆด้วยกันนะคะ第一北部北部ภาคเหนือ第二中部中部ภาคกลาง第三东北部东北部ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน第四南部南部ภาคใต้泰国北部的民间艺术ค่ะสำหรับศิลปะพื้นบ้านของภาคเหนือเรานะคะ比如说纸伞纸伞ร่มกระดาษสา天灯天灯โคมลอยหลานหน้าฉีหลานหน้าฉีตุง泼水节泼水节วันสงกรานต์นะคะ好，接下来我们来看中部的民间艺术ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูศิลปะพื้นบ้านของภาคกลางกันนะคะ比如说陶瓷陶瓷或者陶器陶器เครื่องปั้นดินเผา瓷娃娃瓷娃娃ตุ๊กตาดินเผา风筝风筝ว่าว 东北部的民间艺术ค่ะศิลปะพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ比如说竹编饭盒竹编饭盒กระติบข้าวเหนียวเฉียวหยู่เฉียวหยู่ประเพณีแห่นางแมว鬼面节鬼面节ประเพณีแห่ผีตาโขน好，接下来我们来看南部的民间艺术ค่ะต่อไปนะคะเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะพื้นบ้านของภาคใต้กันนะคะ南部的民间艺术ค่ะศิลปะพื้นบ้านของภาคใต้นะคะ比如说皮影皮影หนังตะลุง
好，今天老师给你们复习过的泰国民间艺术，希望同学们多多复习ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ที่หยาง老师ทบทวนเรื่องศิลปะพื้นบ้านไปนะคะ หวังว่าเด็กๆจะจำได้กันนะคะ ค่ะการบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเติมชื่อศิลปะพื้นบ้านให้ตรงกับภาพของแต่ละภาคนะคะ好，今天的课就先上到这里ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ再见。